สวัสดีค่ะ วันนี้ OmmaBright จะมาเล่านิทานเรื่องพิกุลทอง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหญิงสาวแสนสวยคนหนึ่งชื่อว่า พิกุล ว่ากันว่าเธอมีความสวยทั้งหน้าตาและกิริยามารยาท มารดาของเธอตายตั้งแต่เธอยังเล็ก เธอจึงได้รับการเลี้ยงดูจากแม่เลี้ยง ซึ่งเธอเองก็มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อว่ามะลิ แต่ก็โชคร้ายที่ว่าทั้งแม่เลี้ยงและลูกสาวของเธอเป็นคนใจร้าย ทั้งคู่จะบังคับให้พิกุลทำงานหนักทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง หลังจากทำงานบ้านเสร็จแล้ว พิกุลก็ออกไปตักน้ำที่ลำธาร ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านนัก ในขณะเดินทางกลับ ทันใดนั้นเอง ก็มีหญิงชราคนหนึ่งปรากฏอยู่เบื้องหน้าของพิกุล และขอน้ำเธอดื่ม พิกุลเอาน้ำให้หญิงชราดื่ม พิกุลบอกกับเธอว่าถ้าน้ำไม่พอ เธอจะไปตักมาเพิ่มให้อีก หญิงชรายิ้มและกล่าวว่า แม่หนูนี่นอกจากจะสวยแล้ว ยังใจดีอีก ถึงแม้ว่าฉันจะดูยากจน และมอมแมม แม่หนูก็ปฏิบัติกับฉันเป็นอย่างดี หลังจากกล่าวชื่นชมพิกุลแล้ว หญิงชราก็ให้พรวิเศษกับเธอ หญิงชราบอกว่าจะมีดอกพิกุลทองร่วงออกมาจากปากของเธอ เมื่อใดก็ตามที่เธอรู้สึกสงสารใครหรือสิ่งใด หลังจากหญิงชราให้พรวิเศษแก่พิกุลแล้ว ก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาของเธอ พิกุลก็รู้ทันทีว่าแท้ที่จริงแล้ว หญิงผู้นั้นเป็นนางฟ้าจำแลงมาให้พรวิเศษแก่ตน เธอกลับถึงบ้านช้า จึงถูกแม่เลี้ยงดุด่าว่าไปทะเลถลายหนีงาน ดังนั้นพิกุลจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่เลี้ยงฟัง ขณะเล่าดอกพิกุลทองร่วงออกมาจากปากของเธอด้วย แม่เลี้ยงจอมละโมบก็เปลี่ยนจากอารมณ์โกรธเป็นละโมบในทันที พร้อมกับตะครุบดอกพิกุลทองนั้นทั้งหมดไว้ ในขณะที่ปากก็สั่งให้พิกุลพูดต่อไปเรื่อยๆ เพื่อสนองความละโมบของเธอนั่นเอง นับจากวันนั้นเป็นต้นมา แม่เลี้ยงของพิกุลก็เก็บรวบรวมดอกพิกุลทองไว้ เพื่อให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ และนำไปขายได้เงินมามากมาย ชีวิตทุกคนตอนนี้ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พิกุลเองก็ไม่ต้องทำงานหนักเหมือนแต่ก่อน แต่ก็ถูกบังคับให้พูดทั้งวัน เพื่อให้ดอกพิกุลทองร่วงออกมาจากปากของเธอมากๆ พิกุลทองอ่อนล้าไปกับการตอบสนอง ความโลภของแม่เลี้ยง ตอนนี้พิกุลเจ็บคอมาก และกลายเป็นคนเสียงแหบเสียงแห้งไปเลย เธอพูดไม่ได้ไประยะหนึ่ง อาการเช่นนี้ทำให้แม่เลี้ยงโมโหมาก ถึงขั้นทุบตีพิกุล เพื่อพยายามบังคับให้เธอพูด แต่พิกุลก็พูดไม่ได้แม้แต่คำเดียว เพื่อตอบสนองความละโมบของตน แม่เลี้ยงจึงตัดสินใจส่งมะลิ ลูกสาวของตนไปทำตามอย่างพิกุลบ้าง มะลิถูกส่งไปยังสถานที่เดียวกับที่พิกุลบอกไว้ แต่ว่าแทนที่จะได้พบกับหญิงชรา ก็กลับเป็นหญิงสาวแสนสวย สวมเสื้อผ้างดงาม ยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หญิงสาวผู้นั้นขอน้ำมะลิดื่ม แต่ด้วยความริษยา มะลิแสดงอาการโกรธ และคิดว่าหญิงผู้นั้นไม่ใช่นางฟ้า เธอจึงปฏิเสธ และใช้วาจาหยาบคาย ด่าทอนางฟ้าจำแลง ดังนั้นนางฟ้าจึงสาปแช่งมะลิว่า เมื่อใดก็ตามที่เธอโกรธ และพูดออกมา ให้มีหนอนร่วงออกมาจากปากของเธอ เมื่อกลับมาถึงบ้าน มะลิก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้เป็นแม่ฟัง และด้วยความโกรธในขณะที่เล่าเรื่องนั้น ก็ทำให้ทั้งบ้านเต็มไปด้วยหนอน ผู้เป็นแม่คิดว่าพิกุลอิจฉาลูกสาวของตน จึงแกล้งบิดเบือน เป็นเหตุให้ลูกสาวของตนไม่ได้พบกับหญิงชรา แม่เลี้ยงจึงทุบตีพิกุลและไล่เธอออกจากบ้าน พิกุลจึงเดินทางเข้าไปในป่าแต่เพียงลำพัง ด้วยความกลัว ทั้งหิว ทั้งเหนื่อย ทั้งเสียใจ พิกุลทรุดตัวนั่งลงกับพื้นดิน ร้องไห้เสียใจกับโชคชะตาของเธอ โชคดีที่เจ้าชายหนุ่ม ซึ่งกำลังเพลิดเพลินอยู่กับการขี่ม้าประพาสป่า กับข้าราชบริพารผ่านมาพบพอดี เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นหญิงสาวนั่งร้องไห้ ทรงถามเรื่องราวความเป็นมาทั้งหมด ทันทีที่พูดจบ บริเวณนั้นก็เต็มไปด้วยดอกพิกุลทอง เจ้าชายรู้สึกถูกชะตารักใคร่นางยิ่งนัก จึงขอนางอภิเษกสมรสด้วย และหลังจากการอภิเษกสมรส ทั้งสองพระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์และปกครองเมืองของพระองค์ ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขตลอดมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การคิดดีทำดี ย่อมได้รับสิ่งที่ดีตอบสนอง ส่วนตัวละครพิกุลก็ตรงกับสำนวนไทยที่ว่า คนที่ไม่ค่อยพูด หรือมักพูดอุบอิบอยู่แต่ในปากว่า กลัวดอกพิกุลจะร่วง นิทานจบแล้ว น้องๆนอนหลับฝันดีนะคะ สวัสดีค่ะ